อ้าวต่อมาอาตมาภาพจะอธิบายเรื่อง เลือดที่ไปเลี้ยงสมองเนี่ยเกี่ยวกับอะไรรู้ไหม เกี่ยวข้องกับ หัวใจ สมองกับหัวใจทำงานร่วมกัน ตัวที่จะทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองเนี่ย กระตุ้นโยมเคยบริจาคเลือดใช่ไหม เขาให้ทำยังไงหมอ อ่าบีบ กำ เรากำมือด้วยตัวเองบ่อยไหมถ้าหมอไม่บอกเนี่ย เราลืมใช่ไหม มือแข็งไหมทีเนี้ยนิ้ว นิ้วล็อกนิ้วแข็งสารพัดอย่าง เลือดมันก็ไม่ไปเลี้ยงสมองปล่อยให้หัวใจปั๊มโอ้โหเหนื่อยมากเลยกว่าจะปั๊มขึ้น ไม่มีตัวช่วยเลยแต่ถ้ามีตัวนี้ช่วยนะ เลือดสูบเลยนะ ฉีด ถ้าไม่เชื่อก็เอาเข็มมาแล้วก็เอา บริจาคเลือดมาแล้วปั๊ม เราจะเห็นว่ามันออกอย่างจูดจูดจูดเลยอืม นั่นคือธรรมชาติแต่สมองของเรา เราไม่เคยปั๊มมันขึ้นเลยอ่ะ เราก็ปล่อยให้หัวใจทำงานหนัก ไม่มีการออกกำลังกายก็ แสดงว่าหัวใจล้มเหลวแล้ว ทีนี้ เราจะออกกำลังกายหัวใจยังไงกล้ามเนื้อหัวใจจะแข็งแรง มีวิธีไหม เราก็บอกว่าเดินไอ้เดินดีอยู่แล้ว เราก็ต้องไปเดินถ้าเราเป็นเด็กออฟฟิศเป็นคนออฟฟิศเป็นคนทำงานเป็นคนต้องอยู่กับที่ตลอดเวลาเป็นคนนั่งติดเก้าอี้ ร้ายกว่า นอนติดเตียงนะคุณโยมนั่งติดเก้าอี้เนี่ย ร้ายกว่านั่งนอนติดเตียง นอนติดเตียงยังรู้ว่าป่วยใช่ไหม แต่คนดีๆนี่ติดเก้าอี้นี่ โทษใครไม่ได้เลยนะ เอามือ มือคือสมอง น่องคือหัวใจ อ้าวคราวนี้มานวดมือตัวเอง อ้าว เอามือไป กลับหลังหันดิกลับหลังหันนวดมือให้กัน นวดฝ่ามือเลยทีเนี้ย มือคือสมองเลื่อนเลื่อนนั้นเข้าไป จะนวดกับใครก็ได้ มือคือสมองน่องคือหัวใจขยับเข้าไปหากัน นวดฝ่ามือ นวดฝ่ามือนวดนวด นวดทีละฝ่ามือ อ่านวดแบ่ง อ่า อ่า เอาเอาเอาสองมือนวดหนึ่งฝ่ามือก่อนนวดทีละคน <laughs> โยมโอ้ยจะมาทำ จะนวดพร้อมกันได้ยังไงเออ นวดทีละคน อ่า นวดทีละคน ด้านละสามนาที ก็แปลว่าหกนาทีต่อคน แล้วก็นวดอีกหกนาที อ่า ท่องไว้ด้วย มือคือสมอง น่องคือหัวใจ มือคือสมอง น่องคือหัวใจ มือคือสมอง น่องคือหัวใจ อาตมาไม่ให้นวดน่องให้กันนะ <laughs> ให้หลานขึ้นเหยียบก็แล้วกัน มือคือสมอง น่องคือหัวใจ จิกเข้าไปที่กลางฝ่ามือให้เจ็บ จิกให้เจ็บเลย จิกให้ร้อง จากเลย เจ็บไหม เนี่ยกลางหัวใจอยู่ตรงนี้แหละ กลางฝ่ามือเนี่ย เนี่ย กลางฝ่ามือ อ่า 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 เปลี่ยนมาอีกด้านหนึ่ง อ่า อ่า <laughs> อ่า อ่า เปลี่ยนกันบ้าง มือคือสมอง น่องคือหัวใจ พอเราท่องอย่างนี้ปั๊บเนี่ย เราจะมีพลังขึ้นมาทันทีเลย อืม อืม อ่า ฮะ เอาอย่างนี้ถ้าไม่มีคนนวดนะ ทำอย่างนี้ อ่า ยกมือมา อืม ถ้ามันหายากนะ คนนวดเนี่ย นี่ <laughs> ฉันไม่งอหรอก ฉันก็มีเหมือนกัน นี่ นั่งอยู่ที่ออฟฟิศไม่ต้องมีคนนวด อ่า สิบครั้ง ทุกอย่างสิบหมด อืม ทุกอย่างสิบหมดเลย อืม เอาตรงนี้แหลมๆเนี่ย ใส่กลางฝ่ามือ อืม ให้เจ็บเลย เออ ให้เจ็บกลางฝ่ามือ อืม อืม แล้วน่องจะทำยังไงทีนี้น่องอ่ะ ใช่ ถูกต้อง น่องเนี่ยไม่ ไม่ต้องนวดก็ได้ ถ้าไม่มีคนนวด แต่เขย่ง โยม วันพรุ่งนี้โยมจะเดินไม่ได้นะ เพราะอะไร มันจะปวดเมื่อยไปทั้ง ร่างกายเลยเดิน โอ้ ไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อ ทำอย่าไปทำทีละเยอะขนาดอาตมาให้ทำนะ วันหนึ่งก็ประมาณ สามสิบ สามสิบ แล้วก็ค่อย สามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้า ค่อยๆขึ้นไปนะ เมื่อกี้อาตมากะจะให้สัก ร้อยนะ อ่า กะให้ร้อยหนึ่งเลย อ่า จะได้รู้จักน่องไปเลย อ่า เมื่อกี้ได้ เมื่อกี้ได้เท่าไหร่ ห้าสิบ แกล้งโยมไปนิดหนึ่ง ห้าสิบ แต่โยมแข็งแรงไม่เป็นไร จะได้รู้ว่าการออกกำลังกายน่อง คือออกกำลังกายหัวใจ นวดหัวใจ การออกกำลังกายมือ คือการออกกำลังกาย สมอง คนเราถ้าหัวใจดีสมองดี มีโรคภัยไหม ป่วยไหม ไม่มีคำว่าป่วย เอาละ นี่ไง สมองนี่ไง ใช่ฮะ อะไรที่เกี่ยวกับมือทั้งหมดโยม ทั้งหมดเลยนะ มันมี มีหลายแบบ กำมือก็ได้ ทำอย่างเงี้ย แล้ว มือหงิก มืองอ มือล็อก มืออะไรมันจะหาย ของง่ายๆ แต่เราไม่ได้ทำ นู่น ฉันมีประกันไม่เป็นไรหรอก ฉันไปนอนโรงพยาบาลเบิกได้ ฉันมีประกัน จะเอาชีวิตฝากไว้กับประกันชีวิตใช่ไหม หรือไว้กับตัวเอง จ่ายไปเถอะเบี้ยประกัน อืม มันช่วยเราไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไป หันกลับมาฟื้นฟูดูแล สุขภาพ สิ่งที่เราต้องดูแลมีสี่ข้อ สุขภาพ มิตรภาพ งานเงิน สุขภาพ มิตรภาพ งานเงิน สุขภาพ มิตรภาพ งานเงิน สี่อย่างนี้ คือหัวใจของการดำรงชีวิต เราไม่ป่วยก็ไม่ต้องเสียเงินจริงไหม เงินก็ไม่ต้องเสีย เงินที่เก็บไว้มันก็ไม่ต้องเสีย แต่ป่วยปั๊บเนี่ย เสียเยอะไหม ตูมตูมเลย เพราะฉะนั้นมนุษย์ของเราเนี่ย เสียเงินที่ไม่ต้องคิดมีสองอย่าง หนึ่ง ให้การศึกษาลูก สอง รักษาพยาบาล คิดมากไม่ได้ อืม ฉะนั้น คนทำโรงพยาบาลกับคนทำโรงเรียนเป็นยังไง <laughs> เสี่ยงไหม ไม่ค่อยเสี่ยง เพราะว่าคนไม่ต้องคิด ให้การศึกษาลูกกับให้การรักษาพยาบาลเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงพ่อก็นำ ข้อคิดเล็กๆน้อยๆมาฝากให้เป็นของขวัญประจำชีวิตของเราตลอดไป ขอเจริญพร
วันนี้เรากลับบ้านเราไม่เป็นอัลไซเมอร์ เราได้การออกกำลังกายไปเยอะมากเลย ทั้งสมองทั้ง หัวใจ น่องน่องด้วยนะคะ เตรียมตัวกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะ
กราบ กราบ กราบ